สวัสดีค่ะอันนี้ไอติมซื้อหยังค่ะเจ้าของไอติมไม่เฮ็ดโรงทานจ้ะ
สำลีพูนพักดีจ้า
จ้าไม่เฮ็ดด้วยโรงทานเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
อันนี้ ซื้อหยังเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย
นะครับผมยังนอก
เสียไหมเพิ่นเนาะเราคอยก็เป็นอันแบบว่าคอยก็เป็น hardcore เป็นกองเชียร์ของบุรีรัมย์ของสอไต อัน ไม่เห็นโรงทานนี่
นะครับ
เพราะว่าเราต้องการแบบว่าให้เด็กน้อยกินแม่นบ่จ้ะ
บางท่านกำลังยางมานะครับเกิดกำลังยาง
ทำบุญแม่นบ่จ้ะแม่นอยู่จ้ะ อันนี้บ้านหยังจ้ะ
นะครับโลกทานจากนะครับของคุณสำลีนะครับ
ไส้ จ้ะเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญนะจ้ะอาจจะเสียงดัง จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็มาถ่ายทอดโรงทานเนาะจ้ะเนาะโรงทานบ้านหนองไห้ บ้านหนองไห้ไอ้บุรีรัมย์เนาะจ้ะเนาะ นี่เพิ่นกะใจบุญสุนทานเนาะจ้ะกับผัวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ว่าบุญกฐินก็สิมีบุญมีไอ้ เฮ็ดโรงทานเนาะจ้ะเนาะ
ขอประชาสัมพันธ์ให้ลูกหลานนะครับผู้ใหญ่ใหญ่นะครับ
ให้เจ้าของซ่องกินจักแก้วนะจ๊ะ
นะครับ
ให้เจ้าของซ่องกินจักแก้วนะจ๊ะมันจะได้กินข้าว
นะครับ
เนี่ยเพิ่นก็ใจบุญสุนทานเนาะจ้ะเนาะโอ้นี่แม่นบ่เพิ่น
นะครับ
เนาะ ไอ้บุญกุศลนี่ให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองเด้อทั้งผัวทั้งเมียจ้ะทำมาค้าขายขึ้น เมียนจ้ะอันนี้ก็ลงทานเนาะจ้ะอาจจะเป็นบ้านเสือแชร์จังหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่ามัน ฝนตกนะจ้ะฝนตกฝนตกนี่
โล 1 2 3 4
อากาศ แถวบ้านนอกค่ะเนาะจ้ะเนาะ
ปากแสง
อาจจะบ่เห็นนะอันอย่างนี้เสียงเจ้าของซ่องเว้าเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า
โล 1 2 3โล
บ่ได้ยินเสียงเจ้าของซ่องเว้าแซ่บบ่บักลา
โล 1 2 3
เยี่ยมอร่อยไหมครับ
7 8โล
อร่อยไหมครับอร่อยเด้อชื่อเด็กชายอะไรครับ
เดี๋ยวปรับไปเรื่อยๆ
นะ
ขอขันครับ
เด็กชายอะไรครับ
ลงท้ายแก่
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
บ้าน
โอ้นางแวนเรียนอยู่ปไหนครับ
ของตะวันพุทธ
เยี่ยม
นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
อีลาอยู่ไหนลูก
นางอยู่ในห้อง
อีลาเรียนบ่
นะครับ
เรียนอยู่ไหน เรียนอยู่ที่ไหน
ของบ้าน
ชื่อเด็กหญิงอะไร
นะครับ ตั้งว่า
อ๋อเรียนอยู่ปไหนลูก
นะครับ
เรียนอยู่ปไหน อันนี้มากับคุณยายใช่ไหมคะ คุณยาย คุณยายชื่อหยังคะ
นั่งใกล้ๆกองทุนพ่อนะครับ
เนี่ย
ขนาดไหนนะครับ
จะเป็นเด็กดีไหม
นะครับท่านก็อยู่ที่
ขนมจีน
มานั่งใกล้ๆพระคุณเจ้านะครับที่
โอ้ย ฮะ
ยายกินขนมจีนจ้า
ปัญหาจะได้สอบถามพระคุณเจ้า
เออยายทำ อาชีพทำขนมจีนและก็ทำนาและก็เลี้ยงหนูด้วย
อยากให้พระคุณเจ้าเทศเรื่องอันไหนหรือว่าอธิบายอันไหนนะครับมานั่งใกล้ๆพระคุณเจ้านะครับ
เขาเป็นเด็กดีเนาะจ้ะเนาะ สิเป็นบุญกฐินเนาะจ้ะสิมีกองบุญกองบุญเพื่อจะเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะกองบุญ กองบุญของเพิ่นเพิ่นก็สิมีผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็มีพระเนาะจ้ะมีพระมีผู้เฒ่าผู้แก่มาเฮ็ดกองบุญคือว่าบุญกฐินแถวบ้านนอกก็จะเป็นแบบนี้เนาะ บ้านหนองเจ้าหัวเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีแบบ
สองสามสี่
ยาย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเนาะเจะเล็กเนี่ยถ่ายลง YouTube นะคะ
โลสองสามสี่ห้า
น้องอ๋อยค่ะน้องไอ้น้อง
ถ่ายลง YouTube
โล
กอการครับ
จ้าอันนี้คุณย่าอย่างจ้า
คุณย่า
โลสองสามสี่
สวัสดีค่ะ
โอ้สบายอันนี้บ้านหนองไห้เนาะ
โล
บ้านน้องไซค่ะ
น้องไส้เพราะว่าหนูมาถ่ายลง YouTube
โลโล
ค่ะ นี่น้องปลานี่น้องปลา
ถ่าย
ตอนนี้ก็
น้องปลาหันหน้า
น้องปลาสวัสดีก่อน
ทั่วเราเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ก่อนลูกสวัสดีก่อนเจ๊อุ้ย
เทียน
ผู้งามเท
บูชาพระกรรมเร็ว
น้องปลา นี่น้องปลา
ถ่ายลง FC ทั่วโลกทั่วโลก
ค่ะค่ะ
สวัสดียังคะ
สวัสดีก็ลูกสวัสดีก็
สวัสดี อันนี้ก็คือบุญกฐินบ้านหนองไส้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ายายก็ สิมาทายแบบว่าเขาเจ้ามีประเพณีเนาะจ้ะมีประเพณีที่ว่า ทำบุญเนาะจ้ะทำบุญแบบเฮ็ดโรงทานอีหยังเนาะจ้ะก็สิเป็นฝนตกจังน้อยเนาะจ้ะ แชะแบบนี้ล่ะจ้ะ
เทียนสองคำให้สว่าง
แชะแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่แขกจราจรเนาะก็ ทางมาดีด้วยแต่ว่า มื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะจ้ะอากาศ คือบุญลงทานบุญกฐินเนาะจ้ะเนาะ แม่นอยู่ ตกลมกิน แม่นอยู่จ้ะ อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ยายมา <laughs> ขออายุดีมีแห้งเด้อค่ะเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า